ช่องทางการรับข้อมูลหรือติดตามข่าวสารของ M-Flow มีหลากหลายช่องทางนะครับ มีอะไรกันบ้าง ไปดูครับ เริ่มจากเว็บไซต์ mflowthai.com สามารถสมัครสมาชิก จัดการบัญชี ชำระค่าผ่านทาง แอปพลิเคชัน M-Flow Thai ใช้ทำการสมัครสมาชิก จัดการบัญชี ชำระค่าผ่านทาง ดูข้อมูลต่างๆ ได้เช่นกัน ใน Line @mflowthai จะมีการสมัครสมาชิก จัดการบัญชี ชำระค่าผ่านทาง แจ้งข่าวสาร แจ้งเตือนข้อความ ใน Facebook M-Flow มีการแจ้งข่าวสารข้อมูล และสามารถสอบถามปรึกษาปัญหาได้ สะดวกรับข้อมูลผ่านช่องทางไหนติดตามกันได้เลยนะครับ เราพร้อมให้บริการครับ